ครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ
แต่ทรงมันดี
วันนี้มีไก่มานำเสนอนะครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับ เป็นมาหล่อนะครับ มาหล่อนะครับรูปหลอด ถอยได้ตัวนะครับถอยตัว ชิงนะครับเตะนะครับ ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มนะครับ ไก่หนุ่มประมาณสัก7 เดือน น้ำหนัก 2.2 นะครับ ไปต่อ 23 24 ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ งามไก่ตัวหนึ่งออกเยียด้วยเนาะ เสียได้ออกเยียด้วยเนาะ เป็นสายเยียนะครับ งามไก่ตัวหนึ่งเลยนะครับ ทดสอบเรียบร้อยขัดเรียบร้อยนะครับ 22นะครับ ประมาณ7 เดือนไปต่อได้อยู่นะครับ ไปต่อถึง 24 25ได้สบายเลย นะครับ 23 24ได้ ครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ครับ สวัสดีครับผม